กราบสวัสดีท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะเอ่อชื่อนางสาวยานิกาใจการค่ะตอนนี้อายุ สี่สิบ ปี ชื่อเล่นว่าใจ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดพะเยา อยู่หมู่บ้านห้วยกั้งพัฒนา หมู่ สิบเอ็ด ตำบลจุน อำเภอจุน จังหวัดพะเยาค่ะ จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดเล็กๆ ทางภาคเหนือตอนบน ติดกับเชียงรายอะค่ะ สาเหตุที่ติดต่อท่านอาจารย์ไปนั้น ก็ด้วยว่าจะกลับไปอยู่กับพ่อ กลัวพ่อจะเหงา แล้วก็แต่พื้นที่ที่จะไปอะค่ะ ปรากฏว่ามันประสบปัญหาช่วงช่วงหน้าแล้งอะค่ะ ค่อนข้างจะแล้งมาก แต่ฤดูฝนนั้นก็มีฝนมีน้ำเยอะ มีฝนเยอะ แต่ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ ทีนี้หลังจากที่ดูคลิปของอาจารย์หลายๆคลิปอะนะคะ ก็เลยเกิดความคิดว่าเราน่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วปัญหาเนี้ยมันไม่ได้ประสบปัญหาเฉพาะในที่ของพ่ออย่างเดียวนะคะอาจารย์ มันจะรวมไปถึงทั้งหมดเลยอะค่ะ ซึ่งหนูก็เลยติดต่ออาจารย์มาเพื่อที่จะถ้าหนูสามารถที่จะแก้ไขปัญหา หน้าแล้งน้ำแห้ง คือจริงๆหนูอะที่พ่อหนูอะมันมีสามบ่อ แต่ตอนหน้าแล้งอะแห้งทุกบ่อ แต่มันมีบ่อนึงอะมันเป็นบ่อที่ตอนเด็กๆอะหนูเห็นว่าบ่อบ่อนึงเนี่ยมันมีน้ำผุดขึ้นมา แต่ตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าสาเหตุอะไรทำให้ทำให้น้ำน้ำถึงแห้งหมดอะนะคะ ก็เลย อยากจะ รบกวนท่านอาจารย์นะคะ ว่าหนูจะทำยังไงดีเนี่ยค่ะ ตอนนี้หนูก็เตรียมจะอพยพครอบครัวไปแล้วอะค่ะ คิดว่าน่าอยากจะขุดให้ก่อนก่อนฤดูฝนที่จะมาถึงนี้ค่ะอาจารย์ หนูว่าดีใจมากเลยนะคะ ที่ท่านอาจารย์ติดต่อหนูกลับมา ตอนแรกอะหนูก็คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอก แต่แฟนหนูบอกว่าท่านอาจารย์พูดว่าถ้าบุญสัมพันธ์ท่านอาจารย์ก็จะจะช่วยหนูได้ อันนี้หนูหนูน่าจะเชื่อแล้วค่ะ ดีใจมากค่ะที่อาจารย์ติดต่อกลับมาขอบคุณค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้บ่ายๆก็เตรียมไปรับคณะจากเชียงรายที่โคกศรีสุพรรณบ้านครูสะเอ็มบุญเสนา สวนยางพาราที่ให้น้ำยางมากที่สุดในโลก ใส่ถังใส่ปิ๊บแล้ววันนี้ ยี่สิบ กว่าปีที่ครูสะเอ็มใช้ความเพียรวันนี้ไม่กล้าจะมีนักวิชาการเข้ามาต่อรองเข้ามาต่อแยว่า อี เอ็ม ลวงโลกลวงโลกลวงโลกเมื่อ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเขารู้สึกว่าให้เครดิตกับ อี เอ็ม มีค่าติดลบในสายตาของนักวิชาการเกษตรของคนไทยแต่วันนี้ผมรู้สึกภาคภูมิใจกับครูสะเอ็มแล้วก็ไปรับคณะร้อยกว่าคนที่โคกศรีสุพรรณครับผมตอบปัญหาของคุณยานิกาใจการธนาคารน้ำใต้ดินแบบมีเครือข่ายบนพื้นที่เล็กน้อยครับผมแกก็ไม่บอกว่ามีกี่ไร่พื้นที่อยู่ตำบลจุนอำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับมุมนี้นะครับรู้แล้วนี่ร่องน้ำถ้าเห็นร่องน้ำอย่างนี้ก็แสดงว่าน้ำไหล ไหลมุมนี้ต่ำที่สุดครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องขุดบ่อรูปนี้แหละรูปนี้แหละรูปสี่เหลี่ยมคางหมูขอบนี้เอาออกเพราะน้ำจะไหลลงอย่าเอาไปขวางขอบนี้อย่าให้มีอัดน้ำในลำห้วยเข้าคุณจะต้องขุดให้ลึกกว่าลำห้วยลำห้วยตอนนี้มันลึกแค่ปกติจุดนี้คือวังน้ำเก่านะครับนี่ตรงพื้นที่ของคุณยานิกาอยู่นี่เป็นวังน้ำเก่านะครับเพราะฉะนั้นคุณโชคดีนะคุณขุดวังน้ำเก่าจุดนี้จะมีน้ำอ่ะคุณโชคดีนะมีน้ำแต่น้อยดังนั้นคุณทำระบบเปิดจุดนี้แล้วเอาดินที่ทำระบบเปิดอย่าเอาอย่าเอามาขวางคันตรงนี้เอาออกให้ต่ำกว่าลำห้วยคุณขยายลำห้วยช่วยที่สาธารณะทุกคนมีแต่คนจะกินลำห้วยกินลำห้วยให้ลำห้วยแคบเข้าแต่คุณขยายลำห้วยให้มันกว้างขึ้นแล้วเอาดินมากองไว้ทางทิศใต้ของบ่อคุณทำบ้านตากอากาศสวยๆอยู่มุมนี้นะครับอยู่มุมนี้แล้วคุณมีน้ำน้ำในลำห้วยอัดเข้าโอ้ยมหาศาลครับคุณได้ทำบุญอีกจุดหนึ่งที่คุณบอกว่ามีบ่อแล้วสามบ่อขุดเยอะไป เอ่อเพราะว่าก่อนหน้านี้จุดนี้มีน้ำผมก็รู้นี่ไงครับทางน้ำเข้าเพราะฉะนั้นมันมีขอบอยู่ตรงนี้นี่มีบ้านคุณเอาขอบนี้ออกอย่าเอาอะไรมาขวางนะครับถ้ามันติดลำห้วยได้โอ้ลำห้วยอยู่ไกลครับอยู่ไกลครับอาจจะมีบ่อหนึ่งประมาณนี้อย่างนี้ถ้าจะให้ดีผมเห็นน้ำเข้าครับเอาพอแล้วแล้วแหละเอาชาร์จบ่อเดียวก็พอชาร์จอันนี้น้ำมาจากโรงงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้น้ำไหลเขาพื้นที่เข้าพื้นที่คุณคุณขุดลงให้ลึกครับนะครับแปดเมตรครับให้ลึกกว่าห้วยหรือถ้าขุดได้มาขุดอีกบ่อหนึ่งอยู่ติดลำห้วยแต่บ่อนี้ไม่ได้มีประโยชน์กับคุณหรอกครับแต่มีประโยชน์กับชาวบ้านไงถ้าคุณอยากจะคิดทำบุญว่าชาวบ้านมีปัญหาใช้เงินส่วนตัวซะนี่มาขุดข้างๆลำห้วยชาร์จลำห้วยขยายลำห้วยเพิ่มให้ลำห้วยเป็นตาน้ำคุณมีตาน้ำเดิมอยู่มุมนี้ผมให้คุณไปล้วงเอาแต่มันเป็นมุมของของบ่อสาธารณะคุณไปล้วงเอานะครับน้ำเข้าทิศตะวันออกนี้น้ำเข้าทิศเหนือถ้าขุดได้นะอ่าอีกบ่อหนึ่งที่ขุดไว้เก่าแล้วบอกว่าเคยมีน้ำซับเคยมีน้ำซึมมีสิแล้วตอนนี้น้ำหายไปไหนก็บอกว่าน้ำเกิดจากน้ำร่องน้ำร่องนี้ขุดลอกพอขุดลอกปุ๊บวังน้ำวังนี้ให้ไปถามคนเฒ่าคนแก่นะว่าก่อนหน้านี้เคยลึก เจ็ดแปด เมตรพอโครงการอีสานเขียวเข้าไปไปถมให้เหลือสามเมตรเพราะฉะนั้นวังน้ำวังนี้โดนปิดตำบลคุณน่ะจะเดือดร้อนหมู่บ้านคุณจะเดือดร้อนเนี่ยนี่หมู่บ้านคุณอยู่ตะวันออกเฉียงใต้ของอำเภอจุนผมผ่านประจำจุดนี้นะครับต้องคุยกับอบตอบตไม่เล่นก็เห็นเจ้าของบ่อคนนี้นะครับมีบ่อคนนี้ไม่รู้บ่อใครแหละครับให้แกไปล้วงลงให้ลึกครับเขามีน้ำใต้ดินอยู่ช่วยคุณสร้างเครือข่ายไงน้ำไหลลงทุ่งนามันก็จะไหลลงบ่อนี้อย่างน้อยๆคุณก็ได้มีเครือข่ายร่วมกับบ่อที่เป็นตาน้ำธรรมชาติเมื่อภาครัฐยังไม่เข้าใจก็ไปพูดกับชาวบ้านคนนี้เพื่อสร้างเครือข่ายร่วมกันครับนี่คือกรณีของคุณยานิกาอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือน้ำผ่านนี้แล้วไหลลงลำห้วยก่อนหน้านี้นะคุณบอกว่าน้ำเยอะน้ำผ่านนี้ไหลลงลำห้วยเพราะฉะนั้นคันนี้เป็นคันนานะครับผมขี่ไปตามคันนาคุณนะครับคุณขุดดินคุณเอามาขวางคันนานี้ไว้ นะครับปลูกต้นไม้เป็นแนวปลูกกอไผ่เรื่ออะไรเป็นแนวเป็นแนวเพื่อขวางน้ำเอาไว้แล้วคุณก็ทำระบบปิดทุกสามสิบเมตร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 น้ำลงมามาปะทะคันนามันก็จมหายลงไปในดินนะครับอย่าลืมนะครับคันนี้ระบบปิดจะต้องทำอยู่ข้างๆคันข้างๆคันถนนนะครับอย่าเอาไปกลางถนนให้น้ำไหลลงมาปุ๊บก็เป็นช่วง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 ตลอดแนวคุณก็จะเกิดความชุ่มชื้นครับขอให้คุณญาณิกาใจการโชคดีนะครับฝากพี่น้องที่คิดว่าธนาคารน้ำใต้ดินอย่าคิดทำคนเดียวเด็ดขาดทำคนเดียวเรียกสะทำทั้งตำบลจุนทำทั้งอำเภอจุนทำทั้งจังหวัดพะเยาจึงจะสร้างเครือข่ายได้คุณญาณิกาใจการเนี่ยคุณโชคดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าผมพื้นที่ผมพื้นที่ของคุณตรงนี้ผมผ่านประจำครับไปเชียงรายผ่านประจำครับพอวัดขึ้นไปทางด้านเหนือนะครับจากพื้นที่ของนายกนายกรณชัยปาลีมันก็ร้อยกว่ากิโลเมตรเท่านั้นผมไม่ใจไม่เข้าใจไม่มั่นใจกับตัวเลขนี้คือเครือข่ายที่ด้านบนไงที่บ้านบนที่ผมคิดคำนวณแล้วก็ช่วยวางแผนที่ศรีดอนชัยนายกรณชัยปาลีทำแล้วอย่าลืมว่าน้ำใต้ดินที่เชียงรายมันจะต้องขยายผลมาที่อำเภอจุนคุณคือบุคคลคนแรกของจังหวัดพะเยาขอให้เป็นกำลังใจให้คุณแล้วก็ขยายเครือข่ายให้เต็มพะเยาอย่าคิดทำคนเดียวช่วยขยายผลช่วยแชร์สิ่งเหล่านี้ให้ท้องถิ่นได้รับรู้รับทราบให้ผู้ว่าให้กำนันให้นายอำเภอให้ทุกภาคส่วนได้รับรู้มาช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งร่วมกันสวัสดีครับ